โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับ ผม ตอนนี้กับผมเต้แค่นี้เล่นเกมกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ก็วันนี้มี Cash Shop มาใหม่ด้วยนะครับผม เราไปดูกันเนาะ มันมาตั้งแต่วันพุธพฤหัสแล้ว ผมลืมอัดไว้นะครับ มาเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ Genesis Pass นี่มันเปิดให้วันที่ 13 อ๋อ มันยังซื้อไม่ได้ครับผม ยังบั๊กอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นเซตใหม่ผู้เริ่มต้นนะครับ ข้างในก็จะมีพวกทรงผมอะไรก็ว่าไป <coughs> อ๋อ มีถุงมือล่องหน ชุดล่องหน อะไรอย่างเงี้ยครับ มีเทล่าเบิร์น มีหน้า มีผม มียานี้ให้ 6 ขวด เพิ่มสล็อต อันนี้เพิ่มสล็อต Equipment Use Set Up ETC หมดเลยนะครับ แม็กเลยเนาะ ซึ่งแฟร์รอบนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมากครับผม มีแค่กล่องเดียวเอง นี่ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ อันนี้เป็นหูกระต่ายนะครับ จะต่างกันแค่แบบมีดาวเนาะ มีดอกไม้ตรงนี้ โอเค อันนี้เป็นหลังครับผม ตอนแรกผมนึกว่าเป็นอาวุธเสียดาย เท่มากเลย แต่ทีนี้นี่มันมีอาวุธตัวนี้ครับ ไขว้หลังได้ นี่ครับ นี่ไขว้หลังได้ครับผม เดี๋ยวนี้มีระบบซูมนะครับ นี่เห็นชัดๆครับผม ใกล้ๆดีมาก นี่ตอนตีเนาะ กระโดด แต่ผมชอบแบบเนี้ย นี่ผมชอบเอาดาบนี่แล้วก็ไขว้หลังครับ เงอ เท่จัดครับผม แล้วก็กระเป๋า เดี๋ยวเราใส่ไขว้ดาบไว้ก่อนเนาะ เสียดายไม่น่าเป็นหลังครับ อันนี้น่าเป็นอาวุธมากอะ อันนี้โม่งปิดปากครับผม สวยอยู่นะ สวยเลยครับ อันนี้ง่อยครับ เฮ้ย มันก็ ผู้หญิงใส่ก็น่ารักนะผมว่า อันนี้อะไรอะ ไปใส่นี้ดีกว่า อุ๊ย แต่อาวุธเนี้ยผมว่าน่ารักนะ ผมบอกเลย ผมว่าสวยนะครับ ไอ้ครัวซองเนี่ย เดี๋ยวเราลองถือมือซ้ายนะ เฮ้ย ผมว่าน่ารักนะ ผมยังอยากได้เลยอาวุธเนี้ย แล้วก็อันนี้เป็นลิฟต์ครับผม ซูมดูนะครับใกล้ๆ เป็นลิฟต์ เอาออกอะ อ๋อ อ๋อ เป็น เอ๊ย มันคืออะไรอะ มันคือแก้มเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์ครับ เหมือนแก้มเลยอะ เหมือนเห็นเปล่าลิปแล้วมันลามไปถึงแก้มครับ เออ หมวกนี้ก็เก๋นะครับนี่ หือ อันนี้คือ อ๋อ นี่คือปากเหมือนกันครับผม อ๋อ เป็นหูฟังเนาะ ไอ้นี่มันบัง นี่ครับ เป็นไมค์ลอยนะครับผม อ๋อ ต่างกันสีเนาะ อ๋อ นี่ไงชุดนักร้องเปล่า เฮ้ย รองเท้าสวยนะครับ รองเท้าสวย กุหลาบ เข้าเซตเขา เป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์ครับผม เออ แต่ patch นี้ดีนะ คือผมไม่รู้มันมานานยัง มันบอกชื่ออาวุธตรงนี้ด้วยครับ ไม่ต้องจิ้ม อันนี้เป็น เหมือนจะเป็นหลังครับ เป็นหลัง ใช่ครับ นี่ชุดนี้ก็ เด็กอนุบาลครับผม เด็กโข่ง <chuckles> ไหนปีนเชือก ชุดเป็ด อ๋อ มันจะมีปากด้วย ใช่ ๆ นี่ <chuckles> ครบเซตครับผม ทำหน้าแบบ อืม อันนี้ก็สัตว์ธรรมดาครับ สัตว์ดูดครับผม ก็มีให้ขายเนาะ มีให้ซื้อนะครับ แล้วก็จะมีปลดล็อก Familiar นะครับผม เออ อันนี้ไว้ทำอะไรอะ Level Cap อันนี้คือทำให้เวลตันหรือเปล่าไม่ชัวร์นะครับ Slot Familiar อะฮะ แต่ทำไมผมรู้สึกเหมือนผมใส่ Familiar ได้ 5 สล็อตอยู่แล้ว อันนี้ไม่มีอะไรอัปเดตครับ Beauty ก็เหมือนเดิมครับ ทรงเดิมเลย อ๋อ นี่ หน้ามันซูมขึ้นครับผมตรงเนี้ย มันใหญ่ขึ้นเนาะ เฮ้ย ตานี้แปลกดี <chuckles> มีเช่าของ ไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วก็ออกกาชาปองเหมือนเดิม หมดแล้ว นี่โชว์ Android ลูเอ้ย Lotus Extreme ครับผมนี่เพิ่ง drop เมื่อวานครับ อย่างสวย นี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ